ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณ
ความรักที่แท้จริง คือรักที่เสียสละและไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดสะใภ้หัวแดง จบแล้วชมรายการชิดจอรอดูค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากคุณเหนื่อยจะทำกับข้าวแต่ว่าไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนไปกินฟาสต์ฟู้ดเรามีข่าวดีๆมาบอกล่ะ ในอนาคตอันใกล้ กระบวนการทั้งหมดจะง่ายกว่าที่เคย หุ่นยนต์ในครัวจะทำงานทั้งหมดให้คุณเอง คุณจะสามารถสั่งซูเชฟสุดไฮเทคให้ทำอาหารที่คุณอยากกินตอนระหว่างที่คุณกำลังกลับบ้านได้ มันจะหาส่วนประกอบที่จำเป็น ปลอกเปลือก บด ทอด ต้ม แล้วก็ทำทุกอย่างที่ต้องทำ และหน้าที่ของคุณก็มีแค่ต้องให้แน่ใจว่าตู้เย็นมีวัตถุดิบที่ว่า หรือว่าคุณจะหาหุ่นยนต์ซื้อของสักตัวก็ได้ หุ่นยนต์ในครัวตัวแรกได้เริ่มพัฒนาขึ้นในกรุงลอนดอน โดยมันมีแขนที่ทำงานได้สองข้าง มีเตาปรุงอาหาร มีเตาอบ และมีหน้าจอแบบทัชสกรีน ซึ่งมันสามารถคน สับ ตี เท หรือแม้แต่ทำความสะอาดก็ได้ อย่างหลังนี้ดีที่สุดเลยสำหรับผมนะ มันมีมอเตอร์ 20 ตัว และมีข้อต่อ 24 ชิ้น และมีเซ็นเซอร์ 129 ตัวอยู่ในมือแต่ละมือที่จะทำให้หุ่นยนต์เลียนแบบการเคลื่อนไหวของเชฟที่เป็นคนจริง ๆ ได้ ตอนนี้มันยังราคาแพงอยู่ แต่ว่าราคาก็อาจจะถูกลงเพื่อให้คนเข้าถึงได้เมื่อมีการผลิตออกมาเพิ่มขึ้น และในคืนที่คุณตัดสินใจว่าจะให้หุ่นยนต์ทำครัวพักหน่อย คุณก็สามารถสั่งอาหารจากร้านอาหารโปรดของคุณได้ด้วยวิธีใหม่ล่าสุด คุณจะโทรหาพวกเขาเพื่อสั่งอาหาร พวกเขาจะส่งข้อมูลมาที่เครื่องพิมพ์สามมิติที่บ้านคุณ แล้วอาหารของคุณก็จะมาอยู่ที่นั่นในทันที โดยมีฐานข้อมูลของรสชาติทุกชนิด สีทุกสี ทุกรูปทรง และทุกเนื้อสัมผัส ดาวน์โหลด พิมพ์ กิน มันจะง่ายเบอร์นี้เลย ตอนนี้ก็มีเครื่องพิมพ์อาหาร3มิติที่คุณสามารถซื้ออาหารได้แล้วหลายเครื่องเลย แล้วก็มีร้านอาหารหลายร้านที่อาหาร เครื่องมือทำอาหาร และเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ นั้นทำโดยเครื่องพิมพ์3มิติพิมพ์ออกมา อาหารที่คุณสามารถพิมพ์ได้ตอนนี้นั้นอาจจะยังมีให้เข้าถึงได้ไม่มาก แต่ว่าในอนาคตมันจะเปลี่ยนไป การพิมพ์อาหาร3มิติคือการสร้างวัตถุ3มิติจากไฟล์ดิจิตอล โดยทำทีละชั้น กระบวนการนี้ไวกว่าวิธีการทำอาหารแบบเดิมๆ มันเหมือนกับการเอาไอซิ่งมาแปะบนคัพเค้กผ่านหัวบีบหน้า คุณจะต้องเอาส่วนผสมอาหารอย่างช็อกโกแลต ซอสมะเขือเทศ มูส หรือว่าอาหารที่หนืดๆ หวังว่าจะไม่ต้องใส่เข้าไปรวดเดียวนะ ใส่เข้าไปในเครื่องพิมพ์ แล้วมันก็จะเติมลงไปในโมเดลที่คุณออกแบบเองหรือดาวน์โหลดมา เนื่องจากเครื่องพิมพ์3มิติที่พิมพ์อาหารได้นั้นยังเป็นอะไรที่หาได้ยาก ดังนั้นจึงไม่มีใครเอามาพิมพ์ไข่หรือว่าพิมพ์สปาเกตตี้ลวกแล้ว เครื่องพิมพ์จะถูกเอามาใช้ในการสร้างรูปทรง และการออกแบบสุด exclusive เฉพาะในการทานอาหารแบบหรูหรา นาซาเองก็กำลังทดลองพิมพ์อาหารด้วยเครื่องพิมพ์สามมิติอยู่ เพื่อเพิ่มสีสันและความหลากหลายให้กับอาหารของนักบินอวกาศ อาหารประเภทนี้ยังเป็นทางออกที่ดีให้กับคนที่มีปัญหาในการเคี้ยวและกลืนด้วย ในอนาคตอันอีกไม่ไกลนี้ ทุกซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีสาหร่ายประเภทหนึ่ง และมันจะมีหลากหลายแบบมาก ตั้งแต่รสชาติเข้มข้นไปจนถึงรสหวาน สาหร่ายทะเลนั้นโตง่ายและโตไว และต้องการพื้นที่ในการปลูกบนดินน้อยกว่าพืชอย่างเช่นถั่วเหลือง แถมมันยังมีสารอาหารที่จำเป็นอีก ทั้งโปรตีน ธาตุเหล็ก และสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็จะมีถั่ว พืชตระกูลถั่ว และถ้วยขบเคี้ยวต่างๆ บนชั้นขายของ การผลิตอาหารที่ว่านี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 100-200% ภายในปี 2050 เพราะว่ามันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าโปรตีนที่ได้จากสัตว์ แถมมีราคาถูกกว่าด้วย การบริโภคเนื้อสัตว์นั้นเพิ่มขึ้นทุกปี เราก็เลยจำเป็นจะต้องหาทางเลือกแทนเนื้อสัตว์ด้วย เนื้อที่พัฒนาขึ้นมาจากห้องทดลองนั้นจะเป็นสิ่งที่ฮิตติดลมบน กลายเป็นว่าคุณสามารถสร้างเนื้อหลายตันได้จากเซลล์เริ่มต้นแค่ไม่กี่เซลล์ แถมรสชาติมันก็ยังดีเทียบเท่ากับเนื้อปกติแบบดั้งเดิมด้วย เนื้อวัว เนื้อเป็ด หรือว่าเนื้อปลาก็จะโตในห้องทดลอง แล้วก็จะมีนม แล้วก็มีชีสที่ไม่ได้ผลิตจากโค แล้วก็มีไข่สีขาวที่ไม่ได้มาจากสัตว์ กล้วยปลอม ซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดกับกล้วยที่เราทุกคนรู้จักนั้นกลายเป็นฮีโร่แห่งศตวรรษ เราจะหมักก้านกล้วยที่เป็นแป้ง แล้วรากของมันเพื่อทำโจ๊กและขนมปัง กล้วยชนิดนี้จะสามารถเลี้ยงปากท้องคนได้กว่า100 ล้านคน หากคุณไม่ชอบรสชาติของอาหารแบบใหม่ คุณก็สามารถเปลี่ยนมันได้โดยการเล่นดนตรีที่คัดมาว่าถูกต้อง นักวิทยาศาสตร์ได้เริ่มทำการทดลองเรื่องนี้แล้ว เสียงดังจะทำให้อาหารรสชาติกรุบกรอบขึ้น แล้วก็เคี้ยวได้มันขึ้น แต่ว่าทำให้มันเค็มและหวานน้อยลง ดังนั้น หากคุณอยากให้มันมีรสชาติหน่อยหรือว่าหวานกว่าเดิม คุณควรจะลองเล่นเพลงที่มีความถี่สูง เพราะว่าเพลงความถี่ต่ำจะเพิ่มรสชาติขม จะยิ่งมีคนมากขึ้นเรื่อยๆเอาแมลงมากิน ก่อนที่คุณจะบอกว่าแหวะ ฟังผมก่อนนะ พวกแมลงมีไขมัน โปรตีน วิตามิน ไฟเบอร์ และแร่ธาตุมากพอๆกับปลาหรือว่าเนื้อวัวเลย มันดีต่อสุขภาพมากกว่า ถูกกว่า และใช้พื้นที่เพาะและใช้น้ำน้อยกว่าสัตว์เยอะมาก แถมมันยังมาในรสชาติที่เจ๋งมากอีก ไม่ว่าจะเป็นรสแอปเปิล เบคอน เนยถั่ว รสปลา หรือรสอะไรก็ตามเท่าที่คุณจะคิดได้ บรรจุภัณฑ์จะย่อยสลายได้เอง แล้วก็จะอยู่ได้ตราบเท่าที่มันมีอาหารหรือน้ำอยู่ในตัวมันเท่านั้น มันจะทำมาจากสาหร่ายและน้ำ แล้วจะมีบรรจุภัณฑ์น้ำมัน ที่ทำมาจากน้ำตาลที่เคี่ยวเป็นคาราเมลแล้วเคลือบแว็กซ์ คุณจะแกะมันออกได้เหมือนเวลาตอกไข่เลย เกษตรกรแห่งอนาคตจะยังคงใช้มือในการทำงาน แต่ว่ามือของพวกเขาจะเอาไปใช้กับปุ่มรีโมทและคันโยกแทนเป็นส่วนใหญ่ บริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับวงการเกษตรกรรมนั้นกำลังทำงานอย่างขมักเขม้น เพื่อนำอนาคตเหล่านั้นมาสู่มือเราให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกเขาได้รับเงินหลายล้านเพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ อุปกรณ์อัตโนมัติ และเทคโนโลยีสุดไฮเทคล้ำหน้าเพื่อช่วยให้เกษตรกรนำพาธุรกิจของตัวเองไปอีกขั้น ดาวเทียมจะคอยจับตามองทุ่งต่างๆ จากอวกาศ และส่งรูปไปให้เกษตรกร โดรนจะช่วยทำให้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม ใกล้ๆกับพื้นดิน แสง LED จะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น และพืชแต่ละชนิดจะได้รับแสงที่สมบูรณ์แบบ ยิ่งมีการสังเคราะห์แสงที่ดีขึ้น ก็แปลว่าจะได้ผลผลิตสูงขึ้น ทีมของหุ่นยนต์ตะลุยทุ่งก็จะใช้ปุ๋ยในปริมาณที่พอดี พวกมันรู้เป๊ะๆเลยว่าน้ำและสารอาหารเท่าไหร่ที่พืชแต่ละชนิดต้องการ โดยอิงจากข้อมูลที่ได้มาจากเซ็นเซอร์หลายร้อยตัวที่ติดตั้งไว้ในดินแล้ว เซ็นเซอร์พวกนี้จะคอยติดตามอุณหภูมิ ความชื้น น้ำในดิน หรือแม้แต่สีของผลไม้ที่กำลังพัฒนา วิธีนี้เกษตรกรจะไม่ต้องใช้น้ำใช้แสงและใช้แรงงานมากกว่าที่ต้องใช้ หรือว่ารดน้ำผสมปุ๋ยจนท่วมทุ่งเกินกว่าที่พืชต้องการ ซึ่งจะดีต่อระบบนิเวศของพื้นที่อีกด้วย แนวคิดพวกนี้หลาย ๆ อย่างถูกนำมาใช้แล้วทุกวันนี้ แต่ว่าเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาอยู่จะยิ่งทำให้มันไปไกลกว่าเดิม เกษตรกรได้ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลและเพิ่มผลกำไรของตัวเองแล้ว แต่ระบบวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่จะช่วยพวกเขาแบ่งปันกันได้ทั่วโลก และเรียนรู้จากประสบการณ์ของเกษตรกรคนอื่น ๆ เทคโนโลยีนี้ยังช่วยให้เกษตรกรทำงานได้อย่างยืดหยุ่น สมมุติว่าคุณมีฟาร์มโคนม คุณจะไม่ต้องมายังส่วนรีดนมวัววันละ2หรือ3หนอีกต่อไปแล้ว ไม่แม้แต่จะต้องเปิดเครื่องอุปกรณ์ ระบบรีดนมโดยใช้หุ่นยนต์จะทำงานทุกอย่างให้คุณเอง ภายในปี 2050 ทุ่งหรือว่าพืชผลที่เราคุ้นเคยจะไม่หายไปไหน แต่ว่าจะยิ่งมีการทำการเกษตรแนวตั้งมากขึ้นเรื่อยๆ มันแปลว่าการปลูกพืชในสิ่งแวดล้อมที่มีการควบคุมอยู่ในเรือนกระจก ที่มีชั้นเรียงกันเป็นแนวตั้งขึ้นไป ฟาร์มลักษณะนี้จะได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศน้อยกว่า เพราะว่าพืชอยู่ในที่ร่ม แถมมันยังเติบโตได้ในน้ำที่มีสารอาหารเต็มเปี่ยม แทนที่จะปลูกมันในดินแล้วเอาน้ำมารด ซึ่งแปลว่าพืชจะโตได้ไม่ว่าฤดูหรือสภาพอากาศจะเป็นแบบไหน การเกษตรแนวตั้งนี้ใช้ดินน้อยกว่าการเกษตรแบบกลางแจ้งถึง 99% ผลไม้และผักต่างๆ จะมีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้น เนื่องด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ผลผลิตที่เรามีในทุกวันนี้ ก็เป็นผลมาจากการเพาะพันธุ์ที่คัดเลือกแล้วมาเป็นหลายพันปี แครอทไม่ได้เป็นสีส้มอย่างนี้มาแต่แรก และลูกพีชครั้งหนึ่งก็เคยมีรสเค็ม ความก้าวหน้าล่าสุดก็คือ การเติมวิตามินเต็มๆเข้าไปในผักผลไม้ที่พวกมันไม่มี หรือมีแต่น้อย นักวิจัยจากออสเตรเลียสามารถสกัดยีนจากพันธุ์กล้วยเฉพาะที่เต็มไปด้วยโปรวิตามิน A และใส่มันเข้าไปในกล้วยธรรมดาได้ มันฝรั่งและข้าวจะมีโปรตีนมากกว่าเดิม และมะเขือเทศจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะขึ้นอีก อาหารจะยิ่งมีสารอาหารฉ่ำๆกว่าเดิม แล้วเราก็จะต้องการมันน้อยลง เกษตรกรจะไม่ต้องปลูกพืชให้ไปถึงระยะที่มันสุกเพื่อให้มีลักษณะที่พวกเขาต้องการ พวกเขาจะรู้ได้ล่วงหน้า ด้วยการวิเคราะห์ส่วนประกอบทางพันธุกรรมของพืชผลนานา และเมื่อผลผลิตมาวางขายบนชั้น ผู้ซื้อก็จะสแกนมันอย่างไว แล้วก็วิเคราะห์วัดปริมาณได้ถึงขนาดชั้นโมเลกุลเลยทีเดียว เราจะรู้ชัดเจนแจ่มแจ้งว่าเรากินอะไร มันมาจากที่ไหน และมันปลูกขึ้นอย่างไร เอาล่ะ กินกันให้เปรมไปเลย